คนเวียดนามเขากินหมากันครับ สูตรนัก เมื่อวานเราคิดว่าเป็นหมู มีขามันหลายๆอัน ตอนนี้เห็นหัวมันจะจะเลยครับหมาครับ เอา แมงวันตอมด้วย นี่หัวมัน เหม็นด้วยผมจะอ้วกแล้วไปดีกว่า ขายหมากันเป็นๆโอ้ยอยากจะอ้วก หนีดีกว่า ไม่ไหวครับ หมา นี่อีกตัวหนึ่ง แย่ไปดีกว่า นี่หน้าไม่มีหมาเดินแถวนี้เลยจับกินกันหมด ผมหนีก่อนครับ โอ้ย หมาสดสด